กลับมาอีกครั้งนะครับ 1 ปีมีเพียง 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ น้ำผึ้งป่าภูพาน น้ำผึ้งเดือน 5 นะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับ คุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือน 5 ปรับสมดุลร่างกาย มีแร่ธาตุต่างๆ เช่นฟอสฟอรัส แคลเซียม เกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นนะครับ รวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน B C แร่ธาตุ ซ่อมแซมส่วนสึกหรอ บำรุงเลือดนะครับ ชะลอความเสื่อมของเซลล์ และเป็นยาอายุวัฒนะทำให้ร่างกายสมบูรณ์ แข็งแรง อายุยืนยาวนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ซื้อน้ำผึ้งป่าภูพาน 700 มิลลิลิตร 3 ขวดนะครับ เพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่ง แถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับ ราคา 150 บาทนะครับผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลก เพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับ สะอาดปลอดภัย มาตรฐานออร์แกนิกนำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับ และให้รสชาติเหมือนเดิม สามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพ ทั้งเครื่องดื่ม อาหารคาว อาหารหวาน ทานง่าย รสชาติอร่อย ไม่เหม็นเขียว โปรตีนสูง โรยหน้าสลัด โจ๊ก ซูชิ แซนด์วิช โคสลอ energy bar เบเกอรี่ พิซซ่า แกงผำ ไข่เจียว ยำไข่ผำนะครับ หรือน้ำปั่นสุขภาพ สนใจนะครับ สั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ 0818150766 คุณ 1 นะครับบทระบุมาจากช่อง ArjarnSek 5.0 จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับ มาณที่นี้ เราต้องบริหารจัดการนะครับเวลานะการใช้เวลาในการติดตามข้อมูลข่าวสารกันนะครับนะใครที่ดูข้อมูลข่าวสารเยอะเกินไปนะติดตามเขาเรียกอินจัดอ่ะอินเยอะเกินไปนะเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมไทยและของโลกเนี่ยนะก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่ามันมีทั้งข่าวที่จริงบ้างไม่จริงบ้าง ข่าวที่มีอคตินะของแต่ละช่องเนี่ยแทรกสอดลงไปบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาฟังข่าวต้องดูดีๆ โดยเฉพาะนะครับผมจะเน้นนะความสำคัญนะที่ผมเรียกว่าให้ดูเฉพาะ check point นะครับหรือว่าจุดสำคัญสำคัญของเหตุการณ์สถานการณ์นะครับ เราอย่าไปจมกับข่าว เขาเรียกว่าข่าวลวงนะพวกสับขาหลอกอะไรมากเกินไปนั่นเองนะครับมันทำให้เราเสียเวลานะครับ อย่างผมเนี่ยนะติดตามข่าวหลังจากที่ผมทำงานประจำของผมเสร็จนะหรือว่างานที่ผมเห็นว่ามีประโยชน์ในการเตรียมตัวนะดำเนินชีวิตในช่วงเวลาเนี้ยช่วงที่วิกฤตอะไรต่างๆ ในปี 2023 ถึง 2025 เนี่ยยังมีความไม่แน่นอนสูง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจการเงินที่อาจจะเกิดวิกฤตรอบใหม่ขึ้นได้นะหรือว่าเรื่องของวิกฤตทางภูมิศาสตร์โลกหรือสงครามใหญ่อะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราติดตามข่าวเนี่ยผมบอกให้เราดูเฉพาะ check point นะจุดสำคัญสำคัญของเหตุการณ์และสถานการณ์แล้วกันนะครับ เราอย่าไปจมกับพวกข่าวลวงสับขาหลอกมากเกินไป เหมือนเราดูเกมบนกระดานเนี่ยนะเราต้องดูให้เห็นว่าเป้าหมายที่เขาเดินเนี่ยนะเขาเดินอย่างไรนะครับไม่ใช่ว่าเขา distraction เราคือเขาเอาข่าวนู่นข่าวนี่มานะทำให้เราดูนะหรือว่ามีนักวิเคราะห์นู่นนี่นั่นมาเยอะเหลือเกินนะบางคนก็วิเคราะห์ไปด้วยสิ่งที่ผมเรียกว่าเชียร์ละกันนะมันไม่ใช่เป็นข่าวแล้วมันเป็นการเชียร์นะเลือกเอาข่าวฝั่งนึงมาเล่าอีกข่าวฝั่งนึงไม่ได้มาเล่าอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับหมายว่าเราติดตามข่าวให้ดูเฉพาะจุดสำคัญก็เพียงพอเอาเวลาที่อื่นเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะที่สำคัญอย่างเช่นการเตรียมตัวมากกว่าถ้าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจการเงินโลกรอบนี้เนี่ยเราเตรียมตัวแล้วหรือยังนะถ้าเกิดวิกฤตสงครามใหญ่นะครับหรือสงครามโลกครั้งที่3เนี่ยเราเตรียมตัวแล้วหรือยังนะครับที่เหลือเนี่ยให้ดูเฉพาะจุดสำคัญ checkpoint นั่นเองนะว่าตอนนี้ทิศทางดีขึ้นหรือแย่ลงนะครับตอนนี้ความขัดแย้งเป็นยังไงบานปลายไหมนะแล้วตอนนี้เนี่ยฝ่ายไหนดูเหมือนจะชิงไหวชิงพริบนะได้เปรียบเสียเปรียบอย่างไรดูเฉพาะจุดสำคัญสำคัญก็พอนะเพ่งไปที่เป้าหมายนะหรือถ้าผมจะเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่งเหมือนเราดูเกมฟุตบอลนะเกมฟุตบอลเนี่ยแน่นอนถ้าเราดูเป้าหมายคือต้องพยายามยิงประตูฝั่งตรงข้ามใช่ไหมนะนี่ก็แล้วดูให้เห็นเป้าหมายนะที่เขาจะทำกันแต่จุด checkpoint ก็คือตอนนี้บอลไปอยู่ที่ไหนนะตอนนี้บอลอยู่ฝั่งใครนะใครควบคุมบอลได้มากกว่ากันนะตอนนี้บอลมันไปอยู่ที่ฝั่งไหนไปอยู่ที่กองหน้ากองกลางอยู่หรืออยู่ที่กองหลังนะเราต้องดูแบบ ให้เห็นจุด checkpoint สำคัญนะครับแต่ว่าในระหว่างนั้นอาจจะมี tactic นะมีเทคนิคอะไรนะที่เราเห็นนะเป็นผู้เล่นเฉพาะตัวนะที่อาจจะเข้า distraction เรานะความสนใจ แต่เป้าหมายสำคัญก็คือว่าตอนนี้เนี่ยนะใครเล่นได้ดีกว่าใครนะครับแล้วใครแข็งแกร่งกว่าใครในทีม นะแล้ว เลยไปถึง เขตฝั่ง อะไรนะคู่แข่งขันแล้วหรือยังนะพร้อมจะยิงประตูแล้วหรือยังนะแล้วยิงได้หรือยังอย่างเงี้ยนะนึกภาพไหมเพราะฉะนั้นการดูข้อมูลข่าวสารก็เหมือนเราดูฟุตบอลนะครับเราต้องรู้ก่อนว่าเป้าหมายนะเรากำลังจะ ดูอะไรนะจุดสำคัญอยู่ที่จุดไหนนะแต่ในระหว่างนั้นเนี่ยโอ้อาจจะมีกองเชียร์เสียงกองเชียร์นะครับโห่ร้องนะทำให้รบกวนสมาธิเราก็เป็นไปได้หมดนะแต่สำคัญคือเราต้องดูที่จุดสำคัญคือ checkpoint สำคัญสำคัญนะเป้าหมายว่าเขาทำใกล้จะบรรลุแล้วหรือยังเฉียดไหมนะหรือฝั่งไหนแข็งแกร่งกว่าฝั่งไหนนะความได้เปรียบเสียเปรียบอะไรประมาณนี้นะจุดสำคัญสำคัญที่เหลือเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะเตรียมตัวอย่างผมเนี่ยเวลาส่วนใหญ่ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะทำเกษตรอะไรต่างๆของผมนะเติมทักษะ reskill upskill เข้ามาเป็นสำคัญนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ